เปิดวันนี้นะพร้อมแล้วปัดขวา FC Mobile แล้วผมเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา มาครับท่านผู้ชมนะ ดูว่าจะได้เป็นใครรอบนี้จะลั่นหรือเปล่า Pitch Beats นะเยอรมนีอีกแล้วว่ะ CM นะผู้ชมรอบนี้ฮะโอ้โหทีมอะไรวะเนี่ย และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรม Pitch Beats มีคนขอเข้ามาค่อนข้างเยอะผมว่าแลกตัวไหนดีตัวไหนคุ้มสุดท่านผู้ชมแล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะหมดวันไหนท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เจาะลึกกันในคลิปเดียวเลยนะก่อนไปเริ่มกันแน่นอนฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ถึง 10,000 sub ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมนะฮะโอเคนะก็ที่ผมทำคลิปไปวันนี้เนี่ยก็นับตั้งแต่วันนี้เลยผมนะจะเหลือเวลา Pitch Beats อีกแค่ 6 วันนะก่อนที่ TOTS จะเข้ามาสู่เกมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปว่ากันในกิจกรรมกันเลยฮะท่านผู้ชมนะโอเคฮะมาฮะตรงนี้นะก็ทุกอย่างเนี่ยเข้ามาเหมารวมกันเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกร็อกแล้วก็แจ๊สแล้วก็ฮิปฮอปท่านผู้ชมนะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยผมนะกิจกรรมหลักเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 อันให้เราเล่นนะผมนะคลาสสิกก็ตรงนี้เป็นเดินกระดานใครที่ยังเดินไม่ครบก็อย่าลืมมาเดินได้ครับผมนะจะเป็นแต้มสีทองแบบนี้นะต่อไปเป็นร็อกนะครับผมที่มันแจกด็อกบาร์นะตรงนี้ก็ย้อนรอยกันหน่อยนะด็อกบาร์ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ง่ายสุดแล้วนะแค่เราเก็บสะสมซีดีนะฮะทั้งหมด 4 อันก็ได้รับด็อกบาร์105ไปเลยฮะต่อไปเป็นแจ๊สนะฮะ แจ๊สอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เล่นค่อนข้างสนุกครับผมเพราะว่ามันมีให้เราเล่นเป็น VSA เป็น Match แล้วก็เป็น Head to Head ด้วยเก็บทีละ 50 50 อะไรแบบนี้นะให้เรารับตรงนี้ผมนะชนะ 3 ครั้งก็ได้ทั้งหมดเป็น Perfect นะฮะก็จะได้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะผมเป็น100 110นะในส่วนของดนตรีแจ๊สผมตรงนี้ฮะก็จะได้รับมัดชีด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสะสมแต้มไปเรื่อยๆผม800 1,600 2,200 อะไรแบบนี้นะผู้ชมนะแล้วก็อันสุดท้ายฮะในส่วนของฮิปฮอปเนี่ยก็จะเป็นเพลงประจำวันให้เราเล่น3แมตช์ให้เราเลือกครับผมนะจะเป็นเกม skill ทั้งหมดหรือว่าจะเป็นแมตช์กับเกม skill อะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกกันเอานะครับผมตรงนี้ฮะก็ได้รับตรงด้านของจูเบลลิงแฮมเหมือนเดิมนะทุก part จะมีเบลลิงแฮมฮะตรงนี้ก็จะรับอีลังกาด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณเก็บสะสมครบทั้งหมด600แต้มนะอีลังกาเป็น105 RM แล้วก็ได้เสื้อมาอีกเป็น e-sport สีขาวนั่นเองครับผมนะสวยๆเลยฮะโอเค เดี๋ยวเราไปว่าในส่วนของเรากันดีกว่าพวกนะแกลเลอรี่นะฮะนักเตะเนี่ยถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เตะตัวดีๆอ่ะมันเยอะมากครับผมหลายๆคนอาจจะแลกไปตั้งแต่โหมดคลาสสิกแล้วนะเพราะว่าคลาสสิกเนี่ยก็จะมีนักเตะแบบ อย่างพวกซีดานเปโร่อะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะส่วนวันนี้เนี่ยแน่นอนนะผมนะจะคัดสรรมาเลยตัวที่คุ้มๆนะค้าๆกันไปฮะโอเคเปิดกันที่ตัวแรกครับผมในส่วนของฮิปฮอปนะฮะในส่วนของฮิปฮอปนะท่านผู้ชมนะฮะฮิปฮอปเนี่ย part สุดท้ายเนี่ยที่ผมคิดว่าแลกค่อนข้างคุ้มเลยนะก็คือทางด้านของ ซอนฮึงมินครับผมนะซอนฮึงมินตัวนี้เนี่ยมาใน OVR 107 LW ครับผมนะเข้ามา part สุดท้าย ฝีเท้าเนี่ยให้มา 122 นะการยิง 117 ส่งบอล 104 เลี้ยงบอล 121 ตั้งรับ 48 สภาพร่างกาย 91 ท่านผู้ชมนะดูฮะพลังงานเป็น 4 ดาวครึ่งฮะถ้า skill 4 ดาวครับผมนะเป็นขวา 5 ซ้าย 5 ด้วยครับผมนะคุณสมบัติก็ work rate สูงปานกลางครับผมไส้ในก็ประมาณนี้เลยฮะโอ้โหยืน ST ได้ด้วยนะตัวนี้ฮะยืน ST ได้ฮะบอกเลยว่าคุ้มๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับผมในส่วนของ part ฮิปฮอปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเฟอร์นันโด ตอเรสครับผมนะที่หน้าแรกน่าจับตามองอีกตัวนึงนะผมนะขวา 5 ซ้าย 4 นะฝีเท้า 123 การยิง 119 ส่งบอล 91 เลี้ยงบอล 115 ตั้งรับ 50 สภาพร่างกาย 93ท่านผู้ชมนะพลังงานก็ให้มา 4 ดาวครึ่งนะถ้า skill 4 ดาวครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มๆเลยฮะตอเรสตัวนี้นะไส้ในก็ประมาณนี้เลยฮะคุณสมบัติก็ สูงปานกลางนะ work rate ก็ค่อนข้างดีอยู่ครับผมใช้แต้มแรกแค่ 1,000 แต้มนะมันจะห่างกับซอนแค่ 250 นะใครที่ชื่นชอบตัวไหนเนี่ยก็ลองตัดสินใจชั่งใจกันดูได้ครับผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมในส่วนของ part ฮิปฮอปเนี่ยก็คือทางด้านของอันโตนี่นะอันโตนี่อาจจะไม่ได้พูดเยอะแล้วกันเพราะว่าฝีเท้าเนี่ยมันให้มาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเป็นซ้าย 5 ขวา 3 ครับผมการยิงก็ 105 ส่งบอล 100 เลี้ยงบอล 124 นะ แต่ว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือทัช skill เนี่ยให้มาถึง 5 ดาวเต็มเลยนะที่มันหน้าแรกน่าจับตาครับผมนะแค่นั้นเลยฮะนอกนั้นอาจจะไม่ได้แบบ work เท่าไหร่ครับผมนะพวกการตั้งรับอะไรแบบเนี้ยอาจจะบางไปหน่อยในส่วนของอันโตนี่ครับผมนะต่อไปในส่วนของ part แจ๊สกันบ้างนะผมนะแจ๊สเนี่ยผมไม่ได้มีตัวไหนหวือหวาเลยครับผมที่ผมชื่นชอบมีแค่ตัวเดียวคือทางด้านของพาเวลเน็ตเวดนะพาเวลเน็ตเวดตัวนี้เนี่ยเป็น 107 LW ฮะฝีเท้า 122 นะการยิง 109 ส่งบอล 108 เลี้ยงบอล 121 ตั้งรับ 57 สภาพร่างกาย 96ท่านผู้ชมนะพลังงานก็ 5 ดาวเต็มทั้งหมดถ้า skill 4 ดาวฮะขวา 5 ซ้าย 5 ครับผมโอ้โหแล้วโอ้โหถ้า skill แม่งให้มาโคตรเยอะนะมีพยายามเตะลูกของสนามยิงลูกไกลอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะครับผม work rate สูงปานกลางด้วยนะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมกับแต้มแรกแค่ 800 แค่นั้นเลยครับผมใครจะจัดเนี่ยไปจัดกันได้ครับผมนะครับพาเวลเน็ตเวดตัวนี้ฮะยืน CAM ได้ด้วยนะประมาณนี้เลยครับผมในส่วนของการแลกแต้มนะต่อไปในส่วนของร็อกกันบ้างนะฮะในส่วนของร็อกเนี่ยทางฝั่งของร็อกผมว่าไม่ได้มีตัวหวือหวาขนาดนั้นนะผมตัวที่ผมชอบเนี่ยมีแค่สตัมเลยครับผมนะตัวเดียวเลยครับผมนะเป็นยำสตัม CB 107ครับผมนะก็ฝีเท้า 104 นะการยิง 61 ส่งบอล 78 นะฮะเลี้ยงบอล 98 ส่วนการตั้งรับนะโอ้โหให้มาโคตรเยอะ 126 สภาพร่างกาย 122ท่านผู้ชมแล้วก็ดูฮะส่วนสูงเนี่ย191เซนติเมตรนะแม่งสุดจัดนะสตัมตัวนี้นะไม่แลกไม่ได้ครับผมยังไงก็ต้องจัดในส่วนของ part ล็อกตรงนี้ฮะยังไงก็ต้องจัดอยู่แล้วผมสตัมตัวนี้ นอกนั้นผมไม่ได้แบบบือหวาขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ พวกลูกากู พวกเคราปูโยอะไรเงี้ยผมเฉยๆนะ ประมาณนี้นะ ต่อไปเป็นคลาสสิกครับผมนะ part สุดท้ายแล้วนะ part สุดท้ายเนี่ยคือเปิดมาตั้งแต่สัปดาห์แรกในส่วนของคลาสสิกนะฮะ ผมว่าตัวที่เด่นๆเนี่ยก็คือทางด้านของ ซีดานนะผมนะซีดานเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ใช้ทั้งหมด 1,500 แต้มในการแลกนะ คือเยอะมากๆนะครับผมนะ ฝีเท้าเนี่ยให้มาถึง107ครับผมขวา 5 ซ้าย 5 การยิง 108 ส่งบอล 122 เลี้ยงบอล 115 ตั้งรับ 96 สภาพร่างกาย 95 ท่านผู้ชมนะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งทัช skill 5 ดาวเต็มฮะ และคุณสมบัติให้มาค่อนข้างเยอะ มียิงไซก้อย ยิงไกล เล่นเหนือชั้น อะไรแบบนั้นคือครบๆนะ work rate สูงปานกลางครับผมนะ ซีดานตัวนี้ฮะ โอ้โห ผมว่าน่าจะอยู่ได้ยาวๆอ่ะ ถ้าเป็นซีดานนะ ตัวนี้ฮะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมหลักๆ ผมให้ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแถมให้ก็จะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนั่นเองนะครับผมนะ ขออภัยฮะก็จะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนั่นเองที่ หน้าแรกครับผม แค่นั้น เลยครับผมนะ ในส่วนของ part คลาสสิกที่ให้เรารับนั่นเองนะ ตรงนี้นะ นักเตะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีมือบาขนาดนั้น ผมว่าที่ชื่นชอบเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นทางด้านของฮิปฮอปแหละที่มีตัวน่าสนใจมาค่อนข้างเยอะเลยครับผมนะ เพื่อนๆแลกตัวไหนไปบ้าง อยากแลกตัวไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะโอเคท่านผู้ชมนะ ก่อนจากกันไปธรรมเนียมของเราเช่นเคยนะผมขอจัดในส่วนของแพ็คเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ วันนี้จะเหลือเป็นแพ็ค 2,500 เพชรแดงครับผมที่ให้เปิดวันนี้นะ พร้อมแล้วปัดขวา FC Mobile แล้วผมเพื่อไม่เป็นการเสียนะ FC Mobile ฮะ มาครับท่านผู้ชมนะ ดูว่าจะได้เป็นใครรอบนี้จะลั่นหรือเปล่า Pitch Beats นะเยอรมนีอีกแล้วว่ะ CM นะท่านผู้ชมรอบนี้ฮะ โอ้โห ทีมอะไรวะเนี่ย โอ้โหเนเบล CAM 104 ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ตัวนี้ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ครับผมนะ104อย่างน้อยก็ไปแลกตรงแลกแต้มได้ครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมนะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วเจอใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันฮะ